สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับผม ก็ตอนนี้ก็ คอนเทนต์ทุเรียนอยู่จันทน์พี่น้อง ห่างหายไปโดนแล้วนะครับผม สิเข้าไปใน YouTube นะครับฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอโทษนำพี่น้องที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์บ่ได้ตอบคอมเมนต์ไปพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับผม ครัวข้างหางแล้วก็เฮ็ดความสะอาดเนาะอ่าถ้า ทุเรียน จันทบุรีส่งออกประเทศจีนนะครับผมสิพามาเบิ่งหัวรถ UD สามร้อยเจ็ดสิบแรงเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันกว้างมันแคบส่ำใดนะครับ ความสะอาดทุกรอบนะครับผมคือว่าทำงานผมก็ต้องเฮ็ดความสะอาดจั่งซี้นะครับ ถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่เป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งหน้ารถนำกันนะครับเด้อตอนนี้ผมเฮ็ดความสะอาดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิง ห้องทำงาน ห้องนอน ที่ทำงาน ที่นอน ที่กินข้าวนะครับผม ชีวิตคนรถเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณซ้ำนี้นะครับผม อันนี้ก็ พวงมาลัยนะครับผมผมคล้องทีละสามพวงนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ห้องนอนก็สิกว้างจักหน่อยนะครับ สูงอยู่พี่น้องสูงอยู่ที่ครับ เห็นบ่ อันนี้คือ ภายในนะครับผม กว้างอยู่ครับ กว้างอยู่ ก็สิประมาณนี้นะครับผม อันนี้ระบบเกียร์เนาะ สิบสองเกียร์นะครับ หน้าปัดมันแตกหน่อยนึงเลยพี่น้อง แต่ก็ยังนี่อยู่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดนะครับผม ถูซูมือนะครับ งามแล้วงานนะครับผม อันนี้คือห้องนอน อันนี้ก็ผมไว้เสื้อผ้านะครับผม อันนี้ก็สิไปอาบน้ำเอาออกมาบ่ทันได้เก็บนะครับ มันก็สิหกน้อยนึงอยู่ก็มีถุงกล่องนะครับ อันนี้คือห้องทำงานของผมนะครับผม ห้องทำงาน ห้องกินข้าว ห้องนอนครับผม จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เก๊ะเก็บของนะครับ เก๊ะเก็บของ กว้างอยู่ครับ ทำให้กว้างอยู่ โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก่อนครับบัดนี้ ฝากติดตามน้องนะครับเด้อสวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ก็นึ่งข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะนึ่งข้าวเหนียวนะครับผมเพราะว่าผมเอาเตาแก๊สปิกนิกไปนำนะครับเอาหวดเอา หม้อนึ่งไปเฮ็ดกินนำพี่น้องซื้อหลายก็บ่ไหวนะครับผม สิพามาเบิ่งครัวข้างหางนะครับผม รถหัวลากวิ่งทุเรียนส่งจีนนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ส่ายข้าวพี่น้อง มันบ่มีกระด้งเนาะคนอีสานเอิ้นกระด้งเนาะครับเนาะก็ได้ส่ายจั่งซี้แหละครับผมกวย ซิกแล้วก็กวยใส่หวดนะครับให้มัน สีบ่มีอายมันบ่ร้อนปานใดก็ใส่กระติบไว้พี่น้อง ตอนนี้ก็ผมอยู่จังหวัด จันทบุรีนะครับผมจังหวัดจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะมาขึ้นทุเรียนนะครับผมเป็นรถ รถเทรลเลอร์หัวลาก ตู้เย็นนะครับผม แล่นทุเรียนส่งประเทศจีนนะครับส่งเชียงของแน่นครพนมแน่นะครับผม แต่ว่าเที่ยวนี้ผมได้ไปส่งอยู่แหลมฉบังนะครับตู้เรือนะครับผม ใส่ข้าวพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับ ถ้าเวลาเพิ่นขึ้นทุเรียนให้เนาะพี่น้องเนาะ ซักผ้าซักแพร ให้มันเรียบร้อยนะครับผม ช่วงว่างหั้นนี่ผมก็ ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมนะครับผมจั่งใดก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆครับผมตอนนี้ก็ คิดว่าสิมาเฮ็ดช่อง YouTube ให้มันเต็มที่นะครับผมก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับผมทั้งพี่น้อง YouTube เราแล้วก็ เอฟ ซี นำเด้อครับเด้อชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับผมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามผมนำแหน่เด้อครับเด้อ สิพามาเบิ่งพี่น้องนี่แหละชีวิตคนขับรถนะครับผม ไกลบ้านมาก็เป็นจั่งซี้แหละ แต่ว่าผมบ่กินเหล้ากินยาเนาะครับเนาะก็สิมีส่ำนี้นะครับผมเฮ็ดความสะอาดรถแหน่นะครับเฮ็ดกับข้าวแหน่แล้วก็เช็กรถเช็กลาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิวิธีเอาข้าวใส่ติ๊บเด้อพี่น้องนี่เนี่ยครับ มันบ่มีกระด้งทรายเนาะครับเนาะก็ซิกให้มันนี่แล้วก็บีบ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 ซิกนี่แหละครับคว่ำลงจั่งซี้แหละพี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละครับผม ผมแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ นึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องนึ่งข้าวแล้วก็นี่แหละครับบาดนี้ไปล้าง ถ้าบ่ล้างมันก็สิเป็นข้าวแห้งติดหวดติดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาหวดไปล้างนะครับผมเอาหวดไปล้างเอาหม้อนึ่งไปล้างเอากระสอบที่ใส่นะครับไปล้างไว้ให้มันสะอาดมาตากแดดครับตากแห้ง ให้มันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มันสิได้บ่มีกลิ่นเหม็นดับนะครับผม ล้างแล้วแล้วก็สิมาตากไว้นี่แหละครับ ตากผึ่งไว้ข้างข้างรถก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอมันหมาดๆนะครับผมก็สิเอา หม้อนึ่งใส่เอาหวดใส่มัดปากไว้นะครับผมกันฝุ่นเข้านะครับผม เวลาเอามาใส่ใหม่มันก็บ่มีขี้ฝุ่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอ่าเกษตรนะครับ เกษตรเพิ่นมาตรวจทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทุเรียนเป็นกล่องนี่นะครับผม อันนี้ก็ กินข้าวเด้อพี่น้องบัดนี้ แล้วแล้วก็สิกินข้าวนอนพักผ่อนนะครับผม มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งซี้แหละครับผมชีวิตคนขับรถเนาะชีวิตหลังพวงมาลัยนะครับผม สู้กันไปครับ กินพอมีแรงสู้ต่อพี่น้อง บ่ต้องคิดหยังหลายครับผมผู้เพิ่นลำบากกว่าเราก็มีเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากผมฝากติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อฝากให้กำลังใจกันนะครับผม ถ้า ผมกลับไปตอบคอมเมนต์ช้ากลับไปให้กำลังใจช้าก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆครับผม เที่ยวเที่ยวต่อไปนี้ผมก็สิตั้งใจเฮ็ด YouTube เต็มที่นะครับผมแล้วก็กลับไปให้กำลังใจพี่น้องนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอโทษหลายๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวก่อนครับผมบัดนี้กินข้าวแล้วก็สินอนพักผ่อนเนาะครับเนาะมื้อเช้าก็สิ เกษตรมาตรวจแล้วก็สิ เพิ่นเอาขึ้นวัดอุณหภูมิผ่านแล้วก็เตรียมตัวแล่นไปพู้นล่ะครับผมแหลมฉบังพู้นล่ะพี่น้องบัดนี้ กินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนก่อนครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผม